พี่พุทธอายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุ 49 ปี
49 ปีแล้วก็คือตอนแรกก่อนที่พี่พุทธก็คือเป็น
เป็นมะเร็งลำไส้
ระยะที่เท่าไหร่นะคะตอนนั้น
หมอบอกว่า 2-3
2-3 แล้วหมอก็ทำการ
ใช่ ผ่าตัด
ผ่าตัด
แล้วก็เอาลำไส้ไว้ข้างเปิดให้ขับถ่ายทางหน้าท้อง แล้วก็มาเจอคลิปน้องจันที่ TikTok ก็เลยถามว่าเป็นมะเร็งลำไส้อะทานได้ไหมน้องจันบอกทานได้ขอเบอร์หน่อยก็ให้เบอร์น้องจันก็ add ไลน์พี่ไปแล้วก็คุยกันมาตลอดก็สั่งกินตั้งแต่นู่นมาจนทุกวันนี้ก็กิน
ก็ประมาณ 7 เดือน
ใช่
ประมาณ 7 เดือนเนาะที่พี่พุทธกินก็คือแล้วตอนนี้ก็คือกินมา
ใช่ใช่
7 เดือนตอนนี้คุณหมอว่าไงบ้างคะ
คุณหมอบอกว่าคุณหมอบอกว่าเม็ดเลือดมะเร็งไม่มีแล้วเดี๋ยวจะเอาลำไส้กลับให้คีโมจบนะแต่หมอที่ลพบุรีเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาแค่บอกว่าเม็ดเลือดขาวต่ำแค่นั้น
ค่ะ
ใช่ใช่
ก็คือตอนแรกๆเลยที่พี่พุทธทานมื้อละกี่แคปซูลคะ
ตอนแรกๆเลยอ่ะกินเช้าสองเย็นสองพอหลังๆมาก็กินวันละ6 เม็ด
ก็คือ3 มื้อ
ใช่
มื้อละ2แคปซูลเหมือนกัน
ใช่ใช่
แล้วก็คือตอนนี้ถ้าพี่พุทธไปให้คีโมพี่พุทธก็จะอัดก่อนที่จะไปให้คีโมใช่ไหม
ใช่อัด 4 เม็ด
4ก็คือ4 เม็ดเลย
ตอนเช้า
แล้วก็พอไปให้คีโมก็ไม่มีผลข้างเคียงอะไรเลย
ไม่มีเจาะเลือดมาก็ไม่เคยมีผลข้างเคียงไม่มีอะไรปกติ